ตอนที่เข้ามาปีที่หนึ่งเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อที่ดิฉันเข้ามาทำงานของชุมชน ของตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกนะคะในเรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นผู้นำนะคะ ทำมาประมาณสี่ปี ทางอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนของอำเภอปากพนังเนี่ยเห็นความสำคัญแล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยขับเคลื่อนสามารถขับเคลื่อนตรงนี้ไปได้ ให้มาสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับสตรีนะคะ ก็เลย ให้ดิฉันเป็นประธานอำเภอ ซึ่งดูแลสิบเจ็ดตำบลกับหนึ่งเทศบาลของอำเภอปากพนังนะคะ ก็ได้ ไปเสริมสร้างในเรื่อง ผู้หญิงที่ ด้อยโอกาส สตรีที่ถูกทอดทิ้ง คนไร้ที่พึ่งซึ่งตรงเนี้ย แนวคิดต่างๆในการดำเนินงานในการปฏิบัติงานเนี่ยมันจะมาสอดคล้องกับทางมหาลัยที่ดิฉันเรียนมานะคะ ก็นี่คือส่วนหนึ่งคือเรื่องสำคัญมากที่มาเติมเต็มให้กับ ความรู้สึกความมั่นใจความตั้งใจในการทำงานอพอดิฉันเข้ามาอยู่ช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือสังคมตรงนี้ สำคัญที่สุด ความมั่นใจ สองความรู้ ค่ะทำให้เรามีความรู้มีความมั่นใจในการจะพูดจะจาอะไรกับใครสักคนเนี่ยหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วคำคำว่า ความรู้นี่มันจะไม่สิ้นสุดเมื่อก่อนดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบการเมืองแต่พอเข้ามาสัมผัสทุกอย่างที่ประชุมทุกครั้งเนี่ยประชุมกับสมาชิกเป็นร้อยเนี่ย จะมีอบตนายก ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่า มานั่งห้อมล้อม ก็เลยมันก็กลมกลืนกันอยู่ในนั้นหมดเลยหนีไม่พ้นค่ะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ดิฉันได้จบตรงนี้มาแล้วก็นำมาใช้ในเรื่องนี้ ค่ะดิฉันติดหนึ่งในหกที่จะต้องขึ้นบนเวทีใหญ่ของสถาบันเพื่อจะบรรยายให้กับ นักศึกษารุ่นต่อๆไป ได้ฟังวันนั้น อยากให้รุ่นน้องเนี่ย ให้ผ่าน ให้ผ่านทุกอย่างทุกๆอย่างคือก้าวแรกก้าวหนึ่งก้าวที่สองเราขึ้นมามันสมมติเราขึ้นบันไดเนี่ย มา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 เรียนมาเรียนเนี่ย อุ้ยเหนื่อยจัง พอมาเดือนที่สอง ยังเหนื่อยจังพอมาเดือนที่สามขึ้นบันไดมาชั้นเรียนเออเขายังชั่วละ รู้สึก มีแรงกระตุ้นตรงเนี้ยเรียนต่อไปก็เหมือนเราก้าวบันไดอ่ะเกิดมาเรียนชั้นสี่โอ้เมื่อก่อนกูเหนื่อยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราขึ้นได้แล้วค่ะมันก็ชั้นใดก็ชั้นนั้นนะฮะแล้วก็ เรียนไปเถอะ ไม่มีวันสิ้นสุดแล้วก็ได้กับตัวเองเต็มๆได้ตลอด แล้วก็ไปถึงช่วยลูกช่วยหลานแล้วก็มีความมั่นใจในสังคมที่จะพูดจะคุยอะไรกับใครก็ได้นะฮะไม่ได้มานั่งจับเจ้าว่ามึงพูดเรื่องอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยคือคือได้ทันสมัยได้รู้อ่ะได้ทันโลกทันเหตุการณ์นะคะอาจารย์ สมมติว่ามาเรียนเสาร์อาทิตย์ถ้าอาจารย์สั่งอะไรปั๊บเนี่ยหนูกลับไปบ้านเนี่ยหนูจะค้นเลย ค้นเลยเพราะว่าเพราะเพราะหนูคิดว่า จันทร์ถึงศุกร์ที่เหลือเนี่ยเพราะเรามีงานอื่นเผื่อเราจะไม่ว่างอาจารย์ คือหนูเป็นคนอย่างนี้ไปถึงก็ทำเลยเพราะว่ามันมันเหลือนิดเดียวแล้วที่จะอาจารย์ที่สั่งเนี่ยยังไงก็น่าจะมีเวลาสองชั่วโมงที่จะเสร็จรายงาน หนูวางไว้อย่างนี้ทุกอาทิตย์ค่ะอาจารย์ ประทับใจในเรื่อง ทุกๆอย่างหนูคิดว่านะทุกๆอย่างทุกๆอย่างที่ สำหรับตัวหนูเองเนี่ยได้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 ให้มีความรู้สึกว่า ใช่อ่ะมันใช่กับกับหนูนะคะกับหนู แล้วก็ จุดประกายให้หนูเนี่ย ตื่นจากคนขี้เกียจ คนขี้เกียจจะนอนแบบนอนมากๆแต่พอมาโดนตรงเนี้ยมาเจอตรงเนี้ย ทำให้หนูมี มีพลังแล้วก็จะขึ้นไปอีกข้างบนเหมือนด็อกเตอร์อาจารย์นี่คือจริงๆคือคุยไว้ ประทับใจเพราะว่า เขาบอกว่าแม่เนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องแม่ถูกตามใจมาตลอด อืมไม่น่าเชื่อว่าแม่จะจบจะจบได้อะ เป็นไปได้ยังไงแล้วก็ ทางมหาลัยทางอำเภอปากพนังก็ยังส่งเสริมให้แม่เป็นประธานชุมชนเป็นประธานสตรีเป็นประธานอนุรักษ์ชายฝั่ง เป็นประธานองค์กรสภาชุมชน ทุกอย่างคือนี่คือวิชาที่เราเรียนมามันอยู่ในนี้หมดเลยมันจะแมทกันมันจะวนเวียนอยู่ตรงนี้ค่ะอาจารย์ค่ะภูมิใจมากค่ะภูมิใจนะคะ ภูมิใจแล้วก็ยังตั้งปณิธานว่า จะช่วยเหลือสังคม จะช่วยเหลือประเทศชาติ เท่าที่จะทำได้ ก็ขอบคุณทางมหาลัยแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะคะที่ประสิทธิ์ประสาท เขี่ยวเข็นวิชาความรู้บางครั้งก็ เกือบทะเลาะกันในห้องก็มีนะคะพอจนถึงปัจจุบันเนี้ยถึงได้รู้ว่า นี่คือ ทุกอย่างที่เขาใส่มาให้เรา จนถึงปัจจุบันเนี้ยคุ้มค่านะคะคุ้มค่าที่ได้จบมาตรงนี้ แล้วก็ยังจะส่งเสริมให้ลูกหลานด้านคนหลังๆรุ่นหลังๆเนี่ยมาเรียน นะคะ ก็ขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆนะคะที่สนับสนุน ในด้านวิชาการในด้านอุปกรณ์ต่างๆในด้านการสื่อสารนะคะที่ ให้นิสิตทุกๆท่าน รุ่นต่อๆไปเนี่ยได้จบอย่างมีคุณภาพมีคุณค่าเพื่อจะ รับใช้สังคมครอบครัว ตัวเอง ค่ะขอบคุณมากทางทาง หน่วยงานต่างๆที่กล่าวมานี้ค่ะขอบคุณค่ะ